ประวัติของทั้งคู่ครับ เพชรน้ำโขง มาจากสปป.ลาว
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับชัดชัยศรีสุรกุลครับ
เพชรนครนี่ เด็กบุรีรัมย์นะครับ ชกสี่สิบเก้าชนะสี่สิบสี่แพ้ห้า
คู่นี้ก็อาจจะไม่ครบยกนะครับแม่ วันนี้นี่ก็หลากสีสันแต่ยังไม่มีนักมวยแตกนะครับ เดี๋ยวต้องติดตามว่าจะมีคู่ไหนแตก จบคู่นี้ใครที่ชื่นชอบมวยหญิงก็ติดตามได้นะครับคู่ต่อไป เพชรงามสอสุชาดาเจอกับเพชรแก่นแก้วเมืองย่าโม
มีพระขม้าคาดพุงด้วยครับนักมวยจากสปป.ลาว
โอ้ ไว้หนวดไว้เขาหน้าเกรงขามทีเดียวครับ
อ่า เพชรน้ำโขง
สอสุชาดา
ข้ามโขงมานะครับ
อ่าเป็นของมงคลเพชร อ่านี่ก็รูปร่างดีครับ
ทาง ภาคอีสาน ก็ จากฝั่งสปป.ลาวนี่ข้ามข้ามโขงมาได้หลายเส้นทางเลย
ก็จะเป็นหนองคายเป็นมุกดาหาร
อ่าใช่ครับ
อุบลก็ด้วยไหมอุบลด้วย
อุบลด้วยครับ
ครับ
หนองคายมุกดาหารนครพนมอุบลอ่า
ครับ ครับ คือเมื่อก่อนนี้ผมคิดว่าอำเภอที่ใกล้ที่สุดก็คือวารินกับตัวจังหวัดแต่วันนี้เพิ่งทราบนะครับว่า
ครับ
ทวัดบุรีกับเชียงขวัญนี่ กี่ก้าวครับสามสี่ก้าวก็ข้ามอำเภอโอ้โห เห็นก็บอกว่าบางทีเกิด มีเรื่องมีราวที่ตำรวจงงว่าอยู่สภ.ไหน
ฮะ
<laughs> งงครับงง
คือเมกาเซฟนี่ก็ขึ้นกับสองอำเภอ <laughs> เชียงขวัญบวกกับธวัชบุรี ยกแรกปล่อยตัวแล้วครับ
แดงนี่จากสปป.ลาวนะครับ วันนี้มีเมียนมาแล้วก็มีสปป.ลาวมาโอ้โหยิงหมัดเลยครับ เพชรน้ำโขง
เขาบอกว่าเคยข้ามมาชกที่เมืองไทยหลายไฟแล้ว
ครับ
คนไทยที่เดินสายก็คุ้น ในฝีไม้ลายมือกันเป็นอย่างดีครับเพชร น้ำโขงชื่อเพาะด้วยครับเพชรน้ำโขง คู่นี้เพชรตัดเพชร
ครับ
น้ำเงินเพชรนครครับ มวยบุรีรัมย์ แหม่ยี่ห้อบุรีรัมย์นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ
ครับจะเป็นค่ายเล็กค่ายใหญ่นี่
อ่า
ฝีมือไม่ธรรมดาฝีมือใช้ได้ทุกค่ายครับ
รับประกันเลยแข็งโป๊ก
อ้าว สงสัยไปดูคู่เมื่อกี้มาครับเน้นเจาะยางเลยครับ
โอ้ยโอ้ยอย่า
เพชรน้ำโขง
นี่ไม่บอกนี่ไม่รู้ว่าเป็นนักมวยจากสปปลาวนะ
ออกอาการนะ โอ้ยกระโดดเข่าสองชั้นครับแม่
ยืนมวยรูปร่างจังหวะการออกอาวุธทุกอย่างนี่ มวยไทยเราดีๆนี่เองเลย ในการเรียนรู้เดี๋ยวนี้ต่างชาตินี่เขาเทียบเท่ากันเลยนะ แล้วสมมติว่าเป็นแชมป์เยอะด้วยต่างชาติตอนนี้ โดยได้คนโอ้เรียบร้อยเลย
ไปลอกการบ้านมาไงผมว่าแล้ว
ยางเป็นอุปสรรคหมดเลยนะ
ไปลอกการบ้านคู่เมื่อกี้มาแน่นอนเลยลอกการบ้านเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับ
<laughs> เรียบร้อยเลย
ยกแรก เพชรน้ำโขงครับเป็นฝ่ายชนะทีเคโอไปยก ยกแรกครับ
น่ากลัวนะตัวนี้นะตัวนี้น่ากลัวนะเออ
ครับ
เล่นไป
อ่ะยินดีกับผู้ชนะแล้วก็ให้กำลังใจผู้แพ้ครับ